คุณเคยรู้สึกเหมือนไฟในใจคุณกำลังเผาไหม้ แต่ไม่มีใครเห็นไหม คืนนี้ บ้านร้างแห่งหนึ่งซ่อนความลับที่ทำให้หัวใจคุณสั่นสะท้าน ทุกเสียง ทุกเงา อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด เงาที่ถูกลืม และอดีตที่ยังไม่จบกำลังรอคุณอยู่ คุณกล้าพอที่จะเผชิญกับมันจนถึงวินาทีสุดท้ายหรือไม่ ไฟแห่งหัวใจที่แตกสลาย ลุกวาบขึ้นในความเงียบงันของค่ำคืน อากาศเย็นชื้น ลูบผ่านผิวของลีน่า เหมือนเตือนว่าบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามา เสียงฝีเท้าเบา ดังแผ่วอยู่หลังบ้านร้าง เสียงที่ไม่ควรมีในสถานที่ไร้ผู้คน ลีน่าหยุดหายใจ เงี่ยหูฟัง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก กลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาอย่างหนัก เหมือนมีบางอย่างถูกปลุกขึ้นใต้พื้น เธอขยับไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว ไม้เก่าบนพื้นส่งเสียงลั่น เสียงดังชัดเจนเกินไป เหมือนเรียกบางสิ่งให้หันมามอง สายลมพัดวูบพาเอาความเย็นเสียดแทงเข้ากระดูก พร้อมกับเงาดำเลื่อนผ่านกำแพง เหมือนมือของใครบางคนกำลังลากยาวช้า ลีน่ากลืนน้ำลาย คอแห้งผาก เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง จับจ้องอยู่ในความมืด เสียงลมหายใจแผ่ว ดังอยู่ด้านหลัง ใกล้จนรับรู้ถึงความอุ่นที่ไม่ควรมี ลีน่าหันไปอย่างช้า ปลายผมของเธอถูกบางสิ่งแตะต้อง สัมผัสเย็นเฉียบ ราวกับเปลวไฟสีฟ้าเลียผ่านผิวหนัง หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บ ในวินาทีนั้น เธอเห็นเงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ขยับจนเธอได้ยินเสียงกระดูกเสียดกัน แล้วบางสิ่งในความมืด ยกใบหน้าออกจากเงา เผยให้เห็นดวงตาที่กำลังมองตรงมา ดวงตาคู่นั้น ส่องแสงเรืองสีแดงคล้ำ เหมือนถ่านไฟที่ถูกซ่อนใต้ขี้เถ้า ลุกโชติช่วงอย่างเงียบงัน แต่กลับกดทับลีน่าจนแทบขยับไม่ได้ ลมหายใจของมัน เป่ารดแก้มของเธออย่างช้า อุ่นแปลกประหลาด ปนกลิ่นไม่จาง เหมือนมีบางอย่างถูกเผาภายในร่างของมันเอง ลีน่าถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ส้นรองเท้ากระแทกกับเศษไม้ เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วบ้านร้าง เสียงดังชัดเจนเสียจนทุกอณูอากาศสั่นไหว เหมือนกำลังปลุกบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปอีกชั้น เงาดำนั้นขยับ คอของมันหันตามเธออย่างผิดธรรมชาติ หมุนไปทางหนึ่งก่อนจะกระตุกกลับ เหมือนกระดูกกำลังบดกันเป็นผง ลีน่ากัดฟัน พยายามควบคุมเสียงหัวใจ แต่ยิ่งเธอพยายาม เสียงหัวใจยิ่งดัง ดังจนรู้สึกเหมือนสะท้อนกลับเข้ามาในกะโหลกของตัวเอง ผนังไม้ที่ผุพัง ถูกสายลมพัดจนสั่น เสียงเสียดสีของไม้ ฟังดูคล้ายเสียงคราง เสียงที่เหมือนกำลังเตือน ว่าบ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับชีวิตใดอีกต่อไป จากมุมห้องมืดลึก มีเสียงกุกกักดังขึ้น เหมือนเล็บยาวขีดลงบนพื้นไม้ทีละนิ้ว ขูดลากช้า ทิ้งรอยลึกเป็นทาง เสียงนั้นใกล้เข้ามาทีละน้อย ลีน่ารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ราวกับมีมือเย็นจัดหลายคู่กำลังไหลขึ้นตามกระดูกสันหลัง เธอหันไปมองทางเสียง แต่ความมืดในมุมนั้นหนาทึบ จนเหมือนสามารถกลืนทุกแสงที่เหลืออยู่ กลืนแม้แต่ความกล้าของเธอไปทีละน้อย ลีน่าเริ่มหายใจที อากาศในบ้านร้างเหมือนถูกดูดออก จนปอดของเธอแทบไม่เหลือพื้นที่สำหรับลมหายใจ เหมือนเธอกำลังดำดิ่งลงสู่ก้นทะเลลึก ทั้งที่ยังยืนอยู่บนพื้นดิน พื้นไม้ใต้เท้าเธอเริ่มสั่น เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวข้างใต้ เสียงแตกเปราะของไม้ ดังขึ้นเป็นจังหวะต่อเนื่อง เหมือนหัวใจอีกดวงกำลังเต้นอยู่ใต้บ้าน เธอไม่แน่ใจว่าควรวิ่งหรือควรหยุด แต่ขาเธอกลับหนักราวกับถูกตรึงไว้ เหมือนเท้าของเธอฝังลงในพื้น ความหนาวและความร้อนปะทะกันในเลือดของเธอ จนรู้สึกชาไปทั้งร่าง เงาดำนั้นเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวของมันเหมือนช้า แต่กลับทำให้ระยะห่างหดลงอย่างรวดเร็ว เหมือนพื้นที่ในบ้านถูกบีบอัด จนเหลือเพียงเส้นทางให้มันเข้ามาหาเธอเท่านั้น กลิ่นไหม้แรงขึ้น ผสมกับกลิ่นเนื้อชื้นที่เปื่อยยุ่ย กลิ่นหนักจนลีน่าแทบสำรอก แต่เธอกลืนความหวาดกลัวลงคอ แม้ว่ารสขอมาจะแล่นขึ้นไปถึงปลายลิ้น เงานั้นยกแขนขึ้น ปลายนิ้วยาวเหยียดผิดรูป ขยับไหวเหมือนเส้นด้ายที่ถูกลมพัด แต่ปลายของมันคมพอจะกรีดอากาศให้เกิดเสียง เสียงแหลมเล็ก เหมือนเสียงกระจกแตกเป็นเสียง ลีน่ากระพริบตา เพียงเสี้ยววินาที แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้น เงานั้นเข้ามาใกล้กว่าเดิมหลายเท่า จนเธอมองเห็นร่องรอยเผาไหม้บนใบหน้า ร่องแผลลึกที่เผยให้เห็นชั้นเนื้อสีดำคล้ำด้านใน รอยแตกของผิวที่ยังคงคุกรุ่นเหมือนถ่านไฟ ความเจ็บแปลบแล่นขึ้นตามแขนของลีน่า เหมือนมีไฟวิ่งผ่านเส้นประสาท เธอมองลง และเห็นปลายนิ้วคมของมัน ลากผ่านแขนของเธออย่างช้า ทิ้งรอยแดงยาว ที่เริ่มร้อนขึ้นเรื่อย ไม้ยมก เหมือนมีอะไรบางอย่างลุกไหม้จากด้านในผิวของเธอ หัวใจของเธอเต้นรัวจนเจ็บ มองเห็นภาพบ้านร้างสั่นไหวตามจังหวะหัวใจ เพดานเริ่มมีเถ้าสีดำร่วงลงมา คล้ายขี้เถ้าจากไฟเก่าที่มีใครกำลังขุดขึ้นมาใหม่ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังเธอ เสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่ลีน่าไม่เคยลืม เสียงของคนคนหนึ่ง คนที่เธอไม่ควรได้ยินเสียงอีกในโลกนี้ เสียงนั้นเอ่ยชื่อของเธอ ช้า มั่นคง เหมือนเสียงที่ถูกเก็บไว้ในเปลวไฟ ก่อนจะถูกปล่อยออกมาในค่ำคืนนี้ ลีน่าหันกลับไปตามเสียง หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะเธอเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่กลางความมืด ร่างที่เคยหายไปในคืนไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อน ร่างที่คราบเขม่ายังติดบนผิว และดวงตาที่เคยมองเธออย่างอ่อนโยน กลับว่างเปล่าไร้ประกายชีวิต ร่างนั้นยกมือขึ้นช้า เหมือนเรียกให้ลีน่าเข้าใกล้ แต่ปลายนิ้วของมันยังคงมีเถ้าดำร่วงหล่นเป็นทาง เหมือนไฟในอดีตยังไม่ดับลงในตัวของมัน และในวินาทีนั้น เงาดำด้านหลังลีน่าขยับเข้ามาใกล้จนชิดแผ่นหลังของเธอ ใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของมันที่ขัดหอบ เสียงที่ดังผิดจังหวะ เหมือนร่างนั้นกำลังพยายามกลืนความเจ็บปวดบางอย่าง บางอย่างที่ยังคุกรุ่นอยู่ภายใน บ้านร้างทั้งหลัง เหมือนหายใจพร้อมกับพวกมัน พื้นสั่น ผนังร้อง เถ้าดำลอยยวนรอบตัวลีน่า กลายเป็นวงที่ไม่ให้เธอหนีออกไปได้ และในความเงียบที่กดทับทุกสิ่ง ลีน่าเห็นดวงตาคู่หนึ่ง ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่เงาทั้งคู่จะขยับเข้ามาใกล้เธอพร้อมกัน นาหายใจเข้าลึก ความเย็นและความร้อนปะทะกันในตัวเธอ แต่ในใจกลับเริ่มรู้สึกสงบประหลาด เหมือนไฟที่ลุกไหม้ในอกของเธอกำลังเผาเอาอดีตที่เจ็บปวดออกไป เงาดำทั้งสองหยุดเคลื่อนไหว ดวงตาที่เคยร้อนแรง ค่อยๆจางลงเป็นสีเทาอ่อน เหมือนควันไฟที่ลอยละลายไปกับลม ลีน่าก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ผนังไม้ผุพังเริ่มกลับคืนสภาพเดิม เสียงลมหายใจที่หนักหน่วง ค่อยๆเงียบลงจนเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอเอง ฝุ่นและเถ้าดำร่วงลงพื้น กระจายตัวเป็นจุดเล็กๆ เหมือนความเจ็บปวดที่เคยทับถม ตอนนี้ละลายกลายเป็นอากาศ ปล่อยให้บ้านร้างคืนความสงบอีกครั้ง ลีนายกมือขึ้นแตะหน้าอกตัวเอง รู้สึกถึงความอบอุ่น เหมือนได้รับพลังบางอย่าง พลังที่เกิดจากการปล่อยวางความเจ็บปวด และยอมรับความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง เธอหันไปมองบ้านร้าง มองในความมืดที่เคยน่ากลัว ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความเงียบสงบ แม้จะมีร่องรอยของอดีตแต่ก็ไม่กดทับหัวใจเธออีก ลีน่าเดินออกมาจากบ้าน ก้าวผ่านเถ้าดำและเศษไม้ที่กระจัดกระจาย อากาศเย็นยังคงลูบไล้ผิวแต่ไม่ทำให้หวาดกลัว แสงจันทร์ส่องลงมา จับประกายบนเส้นผมของเธอ และเงาของเธอสั้นลง เงาที่ไม่ได้นำความกลัวกลับมา เธอหยุดยืน สูดลมหายใจเข้าลึกอีกครั้ง หัวใจที่เคยแตกสลาย กลับเต็มไปด้วยความสงบ และความเข้าใจในทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา ไฟแห่งหัวใจที่แตกสลาย ค่อยๆกลายเป็นแสงอ่อนภายในตัวเธอเอง ไม่เผาไหม้ไม่ทำร้าย แต่เป็นพลังให้ก้าวต่อไป ก้าวสู่คืนใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและความสงบ ลีน่ายิ้มเล็กๆ มองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริง ครั้งนี้หัวใจของเธอไม่กลัวอีกต่อไป เธอก้าวเดินออกไป พร้อมกับแสงจันทร์เป็นเพื่อน และไฟแห่งหัวใจที่เคยแตกสลาย ค่อยๆกลายเป็นประกายแห่งความเข้มแข็งภายในตัวเธอเอง บ้านร้างยังคงอยู่ แต่ไม่เคยมีอำนาจเหนือหัวใจของเธออีก ทุกอย่างเงียบสงบ และค่ำคืนนั้น เป็นคืนแรกที่ลีน่าเดินไปข้างหน้าอย่างแท้จริง